โตโยต้ารีโว่พี่รถปี 2020 นะครับผมนะเลขไมล์แค่แสนต้นๆเองคันนี้นะพี่แนะนำเลยนะ ซื้อสดแค่ 500,000นะผ่อนอยู่ประมาณ10,000เดียวคุยกันตรงๆซะมาดูว่ามีอะไรให้กันบ้างแต่ก่อนอื่นพี่ วันนี้ผมจะมารีวิวผมนะว่ารถคันนี้มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กับไม้หรือกอไม้หรือเปล่าเหมือนที่บอกนะรถพันนั้นพวกนั้นนะผมไม่เอามาขายเด็ดขาดเพราะว่าเลยว่าถ้าเอามาขายหนึ่งผมต้องมาซ่อมให้พี่อะถูกไหมครับผมต้องมาซ่อมให้พี่ แล้วก็ต้องบวกค่าซ่อมเข้าไปอีก สู้ผมเอารถดีๆมาขายพี่ดีกว่ารถคันนี้นะบอกเลยเป็นรถเกรด 5 ดาวเกรดพรีเมียมผมเพราะว่ามีการตรวจจากซัพพลายเออร์ด้านนอกมาเรียบร้อยแล้วนะรถโดนตกลงใจมันมีตรวจมาแน่มาดูมีอะไรให้กันบ้างนะไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เห็นไหมนี่เป็นดวงๆนี้เขาเรียกว่าไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมมันจะทิ่มถนนเลย แล้วก็มี daytime running light <coughs> เป็น LED มาให้แบบนี้คันนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะ เพราะว่ายังไม่ตัดใจแล้วมาดูนี่ครับผมเดี๋ยวเปิดกระโปรงให้ดูก่อนห้องเครื่องนะว่ารถคันนี้เอ้ยบาสถอดกระโปรงมาด้วยตลกถอดทำไมอ่ะพอถกขึ้นก็พอแล้วกระโปรงอ่ะไม่ต้องถอดตอนนั้นคุยนอกเรื่องแล้วโอเคก่อนอื่นเลยพี่ดูน็อตนี่ซ้ายขวาครับผมนะ ไม่มีรอยไขรอยขันและโลโก้โตโยต้าตรงนี้ชัดเจนแบบนี้ครับผมนะ เป็นไงโคตรสวยมาดูเม็ดมงเม็ดม้ากันบ้างดีกว่านี่เต็มเต็มแน่นแน่นอวบอวบอิ่มอิ่มแบบนี้ทุกเม็ดเลยจ้าพี่จ๋าแล้วดูกันร้อนครับผมนะ ไม่ลุยไม่อะไรนะ เพราะอะไรพี่ไม่จมน้ำนั่นเองครับผมและที่สำคัญพี่ดูตรงนี้ ชักออกมานะแต่ต้องชักตัวนี้ก่อนชักเข้าชักออกก่อนดูก่อนว่ามีควันออกมาหรือเปล่าถ้าไม่มีควันไม่มีคราบน้ำมันกระเด็นนะจ๊ะพี่จ๋าคือการเผาไหม้ของห้องเครื่องนั้น 100%แนะนำให้ซื้อรถแบบนี้ แล้วเวลาพี่ไปซื้อรถมือสองนะพี่ไม่ต้องซื้อผมก็ได้ แต่ของผมเนี่ยรถเกรด A มีคุณภาพ ดูแลประกันศูนย์ให้3 ปีพี่คิดดูเอาพี่จะไปซื้อที่ไหนอีกนะนอกจากมาซื้อที่ผมเท่านั้นเดี๋ยวหายใจแป๊บนึง โอเค มาต่อกันดีกว่า แล้วก็เนี่ยเห็นไหมนี่ดูนะครับผมเนี่ยซูมดูนะข้างในเนี่ยท่อเธอเห็นไหมว่าตรงนี้มันเป็นสนิมไหมพี่เห็นไหมมันไม่มีสนิมนะครับผมพอรถของผมพี่ไม่มีจมน้ำแน่นอน 100%นะประมาณนี้เดี๋ยวปิดกระโปรงไปดูออปชั่นด้านในกันบ้างดีกว่าเวลาปิดฝาโปรงรถนะพี่ไม่ต้องแบบว่าปล่อยอุ้มยุบยุบยุบเสียหายอีกเอาแค่นี้พอคืบเดียวดูนี่คืบเดียวพอ เนียนกริบไปน้องไปนั่งข้างโน้นเดี๋ยวไปดูออปชั่นข้างในกันดีกว่าอุ้ยพี่ลืมบอกไปแล้วบอกผิดคันนี้นะเลขไมล์นะไม่ถึงแสนครับผมนะเลขไมล์แค่แสนต้นๆเองนี่เลขไมล์แค่เท่าไหร่เนี่ย80,000เองเห็นไหม80,000เองนี่แล้วพวงมาลัยนะพี่จ๋าพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยเป็นไงแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้ครับผมนะนี่เกียร์ออโต้แบบนี้กล้องลงกล้องหลังเห็นไหมมีมาให้เรียบร้อยแล้วพี่จะเอาอะไรอีกนี่และด้านบนนะมีกล้องบันทึกให้ด้วยนะกล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิด มีให้ด้วยนะแล้วก็ถอยได้เนี่ยบันทึกหลังดูหน้าได้หมดเลยประมาณนี้นะครับผมมาแล้วก็นี่มีระบบ eco มาให้บางคนบอกอุ้ยสี่ประตูยกสูงเดี๋ยวมันกินน้ำมัน ตลกรถทุกคันกินน้ำมันหมดเลยพี่มันอยู่ที่กินมากกินน้อยแล้วก็อยู่ที่พี่เหยียบด้วยนะครับผมแต่ถ้าขับรถแบบผมเนี่ยยังไงก็กินเหยียบวีดฟาดวีดฟาดดูตัวนี้แล้วก็มีปุ่ม power มาให้ power ก็คือการทำงานของรอบเครื่องจะสูงขึ้นนะครับผมแล้วก็อัตราการกินน้ำมันนะก็จะสูงมากขึ้นอีกด้วยนะแล้วก็ตรงนี้รูอะไรบางคนงงรูอะไรแบบว่าเวลาพี่ไปจอดใช่ไหมแล้วเข้าเกียร์ว่างไม่ได้ถ้าดับเครื่องนะเกียร์ออโต้จะเข้าเกียร์ว่างไม่ได้พี่เอากุญแจนะยัดเข้าไปในรูนี้แล้วก็ถอยออกมาเป็นตัว R เอ้ยตัว N แบบนี้ได้เลยนะครับผมแบบนี้แอร์เป็นระบบปรับแบบ manual ด้วยนี่ปรับแอร์เข้าอากาศซ้ายคงซ้ายขวาได้หมดเลยนะจ๊ะ นี่คิ้วก็มีมาให้แบบกันลงกันร้อนดูด้านหลังดูด้านหลังแล้วก่อนพี่ด้านหลังก็เป็นเบาะผ้าแบบนี้พี่นั่งสบายสบายกันเลยนะพี่ข้อดีของเบาะผ้าคืออะไรรู้ไหมครับข้อดีของเบาะผ้านะพี่ก็คือแบบว่าเวลาพี่แบบว่าเอารถจอดตากแดดแบบนี้เวลาขึ้นรถอ่ะมันจะร้อนใช่ไหมเนี่ยแต่เบาะผ้าไม่ร้อนถ้าเป็นเบาะหนังอะร้อนแต่ข้อดีของเบาะหนังก็คือทำความสะอาดง่ายแค่นั้นเองพี่นะแล้วก็หรูหรา luxury ประมาณนี้ครับผมนะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพี่นี่ไปดูรอบคันกันบ้างดีกว่าโอเคผมมาดูนี่ยางขอบอะไรมาเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการดูยางด้วยคือคลิปเนี้ยมาให้ความรู้พี่เลยแบบให้ความรู้ไม่คิดเงินสักบาทนะพี่ขอบยางนะเห็นไหมขอบยาง265คือความที่มันแตะพื้นนะพี่นะแก้มนี่60ครับผม R18 คืออะไรคือขอบแม็กด้านในขอบ18นั่นเองครับผมนะดูโช้คดิเห็นไหมยังใหม่กิ๊บๆอยู่เลยเลขไมล์หลักหมื่นพี่กับรถคันนี้นะครับผมนะสนใจไหมอยากได้ไหมถูกใจไหมครับผมโทรเข้ามาที่ 0915399888 ไม่ซื้อไม่ว่ากันพี่โทรมาพูดคุยกันได้ก่อนปรึกษาได้สวัสดีครับผม